อาหารเสริมบำรุงสุขภาพ BioAstin ผลิตจากสาหร่ายแดง นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา ของแท้ต้องบรรจุกล่องและมีสติกเกอร์ BioAstin ปิดฝากล่องเท่านั้น
BioAstin เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่สกัดมาจากสาหร่ายแดง มีสารต้านอนุมูลอิสระที่เข้มข้นสูงที่สุดในโลก เรามาทำความรู้จักกับ BioAstin กันค่ะ เพราะแค่คุณหายใจเข้าออกในกระบวนการหายใจก็ทำให้เกิดอนุมูลอิสระแล้ว นั่นหมายความว่าคุณจะแก่ลงทุกๆวินาทีเลยทีเดียว สารต่อต้านอนุมูลอิสระเพื่อมายับยั้งอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกายของเรานั่นเอง ทุกครั้งที่เราวิ่งออกกำลังกายข้อต่อก็จะเสื่อมลงเรื่อยๆ นี่คือเหตุผลว่าทำไม BioAstin ถึงเป็นที่ต้องการที่สุดในโลก
โปรโมชั่นสุดพิเศษสาหร่ายแดง BioAstin เพียงกระปุกละ สองพัน บาท แต่ทุกก่อนสำหรับ ห้าสิบ สายแรกที่โทรสั่งซื้อตอนนี้ รับสิทธิ์ซื้อ สอง กระปุกจาก สี่พัน บาท ลดทันที ห้าร้อย บาท เหลือเพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ของแท้ต้องมีสติกเกอร์สีเงินติดอยู่บนกล่องเท่านั้น